Happy Long Holiday ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลูกก๊อฟพามาเที่ยวคาเฟ่ที่ชะอำนะคะ ชื่อร้าน Baking Playground ค่ะ ร้านก็บรรยากาศชิลๆน่านั่งเล่นนะคะ ร่มรื่นมากๆเลย มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ระหว่างที่เรานั่งรอขนมกับเครื่องดื่มก็ถ่ายรูปไปกันไปเพลินๆก่อนได้เลยค่ะ เมนูที่ลูกกอล์ฟสั่งมาจะเป็นครอฟเฟิลครัวซองนะคะ แล้วก็ butter beer ค่ะ ทางร้านแนะนำให้กระดกดื่มแบบนี้เลยนะคะ สดชื่น ส่วนวัตถุดิบของขนมนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เข้มข้นอร่อยถูกปากนะคะตัวนี้ที่ลูกกอล์ฟกินอยู่เป็นครอฟเฟิลแมคคาเดเมียนะคะ ส่วนทางขวาก็คือจะเป็นครัวซองนะคะ ไส้จะเป็นครีมชีสแล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนี้คือเป็นปลื้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไส้ให้มาแบบเน้นๆจุกๆเลยนะคะ ก็จบการรีวิวแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ